สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ผมเด็กชายธรรมสุดรินอินม.2/3เลขที่13ครับ
ผมเด็กชายสุรวิทย์พงษ์มีเลขที่39ม2/3ครับ
ผมเด็กชายนายพงศ์ม2/3เลขที่8ครับ
ผมเด็กชายพิชยพลใจดีหล่อเลขที่22
ผมเด็กชายยศกรสุขสวรรค์เลขที่30ครับ
เด็กชายพัชรพลเพชรพูนเลขที่21ครับ
สวัสดีครับกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาดูแบบจำลองของเรากันนะฮะแบบจำลองของเรานะครับผมเป็นแบบจำลองที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราแบบว่า เพื่อที่เราสร้างแบบจำลองนะครับผมแบบจำลองของเราชื่อว่า
ขุดร่องน้ำ
ขุดร่องน้ำเพื่อระบายน้ำนะครับผมอยู่ม.2/3กลุ่มที่1นะครับผมอธิบายส่วนประกอบและอุปกรณ์ที่ใช้และวัสดุที่ใช้ครับขออภัยด้วยนะครับผม1นี่น้ำมันนะฮะเพราะว่า มันเป็นช่างมันหน่อยครับเนาะ มีความแข็งแรงต่อด้านสูงสุดนะครับและเหมาะสมสำหรับงานหนักและถนนนะครับผมแต่ในเมื่อว่ามันหาซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรนะเราใช้ดินน้ำมันแทนนะฮะ ข้อที่2นะครับผม ดินน้ำมันเหมือนกันนะแต่นี่เป็นดินน้ำมันสำเร็จรูปนะครับดินน้ำมันสำเร็จรูปนะครับผมติดตั้งง่ายรวดเร็วและเหมาะสมนะฮะ สำหรับรอบบ้านแต่มันคงไม่ทนทานนะครับผมว่าข้อต่อไป
ไปไหมท่านว่า
รางดินตารางดินเนี่ยเราจะเปลี่ยนมาเป็นสีขาวครับท่านนี้ค่ะ white this is the white นะฮะ white สีขาวประหยัดนะใช้สำหรับพื้นที่เกษตร ป้องกันการกัดเซาะเช่นปลูกหญ้าวางหินเรียงตามในนี้มันทำไม่ได้ครับผมมันเป็นเรื่องสมมตินะครับทุกคนจะต้องนึกภาพตาม imagination ตัวเองนะฮะ
ยา
ข้อที่4เป็นฝาปิดตะแกรงไม่มีไม่เป็นไร ไม่มีไม่เป็นไรนะฮะเหล็กหล่อเราใช้เป็นดินน้ำมันแทนนะครับผม เหล็กชุบกระสนิมเราใช้เป็นดินน้ำมันแทนนะฮะดินน้ำมันชุบกันวาไนอะไรวะ หรือคอสลนะฮะสำหรับทางเดิน
เดี๋ยวอะไรวะอะไรธันวาไม่ได้
ขออภัยครับผม
เออ
ข้อที่5คือปอพักนะฮะปอพักคือคอนกรีตสำเร็จรูปนะแต่เราจะเป็นคอนกรีตเป็นดินน้ำมันนะครับดินน้ำมันสำเร็จรูปใช้อะไรวะใช้ตัก
ใช้
ใช้ดักตะกอนและเป็นจุดตรวจ เชื่อมต่อนะครับผมต่อไป อธิบายการใช้งานนะฮะ1รวบรวมน้ำผิวดินแต่เราไม่มีน้ำเราใช้เป็นดินน้ำมันแล้วกันนะเนาะรวบรวมดินน้ำมันผิวดินนะครับผมทำหน้าที่เป็นช่องทางดักและรวบรวมอะไรวะน้ำฝนหรือน้ำส่วนเกินที่ไหลออกมาจากพื้นผิวนะนี่ครับไอตัวสีส้มๆนี่เป็นตัวดักนะฮะนี่ครับตัวกรองนะฮะ2เรามาเรียง ตามความอะไรว่าลาดชัน
อะไร
ใช้
อะไรวะอีกแล้ว
อะไรวะ
กราบขออภัยด้วยครับผม เรามาเรียงตามความลาดชันนะครับใช้ความลาดเอียงของ ก้นร่องน้ำนำพาน้ำจากจุดสูงสุดไปยังจุดต่ำสุดนะครับผมก็คือสี โอ้ยเจ็บคอสีขาว this is the white นะ white ข้
ไว้ไว้
อที่ 3ระบาย
ไว้
จุดมุ่งหมายนะคะนำน้ำที่รวบรวมไปปล่อยจุด black นะฮะปล่อยสู่ black นะฮะ และจุดระบายน้ำออกที่กำหนดนะครับเช่นแม่น้ำหรือ หรือระบบปอพัก นะครับผมข้อที่สี่ก็ ไม่เสร็จพอป้องกันความเสียหายนะครับลดปัญหาน้ำท่วมขังบนถนนแต่เราไม่มีแบบจำลองเราใช้เป็นลดปัญหาน้ำท่วมขังในดินน้ำมันของเรานะอาคารและแปลงเกษตรนะครับผมต้องบำรุงรักษา จำเป็นต้องขุดร่องตะกอนวัชพืชออกอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้น้ำไหลได้ตลอดเวลากราบขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ